เจตกลงมาแถว2สวยเลยโอ้ยเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเอ้า เข้านะครับในเวทความมากบอกเลยนะครับตามความฝันของสวยครับ
นายเป็นผู้ใหญ่มากแล้วนะตอนนี้และฉันก็มีส่วนมากเลยแต่นายต้องปล่อยวางอดีตนะ นายจะได้มีอนาคตไงล่ะ
ก็สวัสดีด้วยนะครับ มาอยู่ในช่องอดัม Channel นะครับ ผมคุณอดัมนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเอาใจคนทุนต่ำอีกรอบนี่ครับ วันนี้ผมฝากเข้ามา 500 บาทนะครับ มีคนหลายคนถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเกมไหนคนเล่นเยอะไม่เยอะนะครับ ดูง่ายๆครับ ในหน้าเกมมันมีบอกครับ เกมติดอันดับนะครับ ก็คือพวกนี้คือเป็นเกมที่คนเล่นเยอะนะครับ ดูเลยนะครับเนี่ย ถ้าสมมุติว่าจะไป PG ควรเล่นเกมไหนนะครับ แต่บางคนชอบมันๆนะครับไป รู้ว่าตัวเองดวงดี ชอบแย่งชิงรางวัลกันนะครับ ก็ไปจัดเอาได้ พวกนี้ก็แจกดีแจกหนักอยู่นะ ที่มันติดอันดับนี่คือมันแจกสมมุติว่าเกมอื่นมี 5 กอง เกมนี้จะมี 10 กองนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี้นะครับ ก็ลองไปจัดไปสอยกันเอาดูนะครับ ชอบเกมไหนเล่นเกมนั้นเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากให้ผมเล่น สูตรไหนนะครับ มีสูตรยังไม่อยากลองเองนะครับ คอมเมนต์ลงได้นะครับ บอกได้นะครับ ข้างล่าง เดี๋ยวมาจัดให้นะครับ ตอนนี้ผมฝากมา 500 นะครับ ก็มาดูกันว่าเราจะไปเกมไหนดี จริงๆผมอยากไปกิเลนนะ เดี๋ยวผมขอหาเกมก่อนนะครับ วิธีเล่นทุนต่ำนะครับ ก็ พยายามเลือกเกมที่ใช่นะครับ เพราะเกมที่ใช่ทำอะไรก็ชอบนะครับ <laughs> พูดสลับกันหรือเปล่า คนที่ชอบทำอะไรก็ใช่หรือเปล่า ต้องพูดอย่างนี้หรือเปล่า กิเลนนี่แหละนะครับ ไม่รู้จะไปเกมไหนนะครับ คิดว่าจะเล่นกิเลนตั้งแต่จะเข้ามาอยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปที่กิเลนนะครับ ฝากเข้ามา 500 บาทนะครับ โอเค เสียงเกมดังไปหรือเปล่า เดี๋ยวผมเอาเสียงเกมลงนิดหน่อยนะครับ ฝากเข้ามาอยู่ที่ 500 บาทนะครับ ส่วน 23.80 บาท นี่คือมันเป็นเงินเหลือที่ผมถอนออกไม่หมดนะครับ ผมจะเหลือพวกเศษๆไว้นะครับ ไม่ชอบอะชอบถอนออกเป็นเลขกลมๆนะครับ ก็เลยมันจะเหลือพวกเศษไว้อยู่แล้ว รอบเมื่อกี้ถอนไป 12,300 บาทนะครับ 11123 อ่ะ 12300 อ่ะ ผมถอนไปแล้วมันเหลืออยู่ 23 2308นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีการเล่นของผมเนี่ยวิธีการเล่นเอาแบบของผมเองเลยนะครับอันดับแรกมากดเทอร์โบรอเลยนะครับ แล้วผมจะ เอา50รอบไปคูณนะครับกับเงินที่ bet นะครับสมมติว่า bet 1 บาทในแบบนี้ คูณ50ก็คือ50บาทนะครับแต่ผมฝากเข้ามา500ผมจะเล่นที่ bet 10 บาทอะไรประมาณนี้นะครับก็พอเข้าใจกันอยู่นะ แล้วผมจะเปิดเทอร์โบเล่นนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ เร่งความเร็วคลิปให้แล้วกัน นะครับเพื่อที่จะไม่ได้เป็นการเสียเวลาคลิปจะได้ไม่นานเกินไม่ได้ยาวเกินนะครับ เดี๋ยวจะเร่งความเร็วไปเลยในการปั่นนะครับ ไปลุย50รอบนะครับไปกันเลย เดี๋ยวผมเร่งความเร็วให้นะครับ ไป
อืม คิงน่าจะโผล่อะเมื่อกี้ ปึ๊บ
โอเคมีคิงมา เจตกลงมาแถว2สวยเลยโอ้ยมาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะรอบนี้โอ้โหขึ้นมา260นะครับได้ลุ้น scatter ด้วยนะครับ จริงๆผมฝากเข้ามา500นี่คือผม ตั้งใจเอา 1,000 นี่ก็คือโอเคนะเอาแบบเท่าตัวนี่คือโอเคแล้วแต่ผมตั้งใจว่าจะให้มันได้มากกว่า 1,000 ก็ประมาณ 1,500 2,000 อะไรแบบนี้ก็ถือว่าสวยๆแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปไหวหรือเปล่าครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะครับไปลุย
เจโผล่10กับเหรียญมา
โอเควายโผล่แถว2นี้สวยครับ สวย รอบนี้163ไหลต่อเนื่องดิ โอเควายหมดนะครับได้มา165บาทนะครับ ไปต่อ
โอเคประกาศมาว่ะ 42 บาท มาอยู่ที่8 รอบสุดท้ายนะครับมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับโอ้ยประกาศ ไม่ได้อย่างนั้นนะครับโอ้ย10มาเอาหมดแล้วตอนนี้10อะไรเอาหมดนะครับตัวเล็กตัวใหญ่เอาหมดเลย แตกมาให้แค่นั้นพอนะครับ ดีไม่แตก
เลยนะครับ โอเคนะครับผ่านไป50รอบแรกผ่านไปก็ถือว่า เปิดฉากที่ดีนะครับ640นะครับได้กำไรมาอยู่ราวๆ100บาทนะครับ600เนี่ยถ้าคูณ50หาร50นี่คูณ50นี่คือ600หาร50นี่คือ12นะ แต่มันไม่มี12นะครับผมจะยังอยู่ที่เบ็ด10บาทนะครับมา ไปกันต่อเลย50รอบเหมือนเดิมไป เดี๋ยวรอบนี้ ลุ้นไปด้วยกันเลยนะครับเดี๋ยวรอบนี้ลุ้นไปด้วยกันเลย โอเคผ่านไป42รอบแล้ว โอ้ยเจมา เหรียญ
สวย ไปเรื่อยๆเลยพ่อหนุ่มอย่างเงียบอย่างเงียบให้มาก10 บาทครับโหรอบนี้อาการน่าจะหนักนะครับ รอบนี้อาการน่าจะหนัก อย่าบอกนะอย่าบอกนะ เอาไว้เดี๋ยว10 บาทแตก1 บาทวะ เอาอะไรอย่างนั้นนะครับ ไป10มาไหลมาแถว2อย่างนี้สวยโอ้ตัวเล็กโอ้ยไม่ต่อเนื่องเลย จะได้ครับ11 รอบสุดท้ายครับ โหรอบนี้โดนรอบนี้โดนว่ะ โดนไหมทิ้งทวนไหมจังหวะปาฏิหาริย์หรือเปล่าโอ้ยเอาไว้จังหวะปาฏิหาริย์ไม่ไหลต่อวะ นึกว่าจะมีจังหวะปาฏิหาริย์ดึงกลับเลยนะครับ2 รอบท้ายไม่มีอะไรจะขึ้น
นะครับ390นะครับผมจะตีเป็น400นะครับก็จะอยู่ที่8 บาทนะครับ ไป ต่อเลย
Okay.
ไม่รอช้าไม่รีรอไปเลยนะครับไปดีทำให้ดีทำให้ไวถ้าทำได้ให้ล้านหนึ่ง นี่ไง ไป โอ้
อุ้ย2.8โอ้20 3.2ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด17.6 17.6อีกรอบ โอ้ยนึกว่าวายจะไม่ทำงานครับไม่ได้อย่างนั้นมาอีกลูกมาอีกลูกไหลดิโอ้ยสุดที่152ไหลลูกไหลไป โอเคถือว่าไหลดีนะครับแต่ยังแตกไม่หนักพอนะครับผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับ โอเคตี8 บาทนะครับ โอ้ย
เอาวายแถว2งี้สวย ถ้าวายมาแถว2นี่โอกาสที่มันจะแตกต่อเนื่องเยอะมากนะครับ โอเค ไป อยากเห็น scatter scatter มาให้หน่อยดิ สัก scatter โอ้โห ไม่มาเลยนะครับ ลงมาอยู่ที่300แล้วนะครับผมจะตีไปเป็น300แล้วกันนะครับก็ลดลงไปที่6 บาทนะครับ เนี่ยเล่นอย่างนี้ step ผมจะเล่นอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ step ผมจะเล่นไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องห่วงครับบาทหนึ่งก็แตก 1,000 ได้นะครับ แต่อย่าให้ bet ไปถึงบาทหนึ่งเลยแปลว่าตังค์ผมเหลือ50แล้วนะถ้า bet บาทหนึ่งเนี่ย วายแถว2สวยครับวายแถว2นี่โอกาสยังไงโอกาสเยอะนะครับที่มันจะแตกต่อนะครับ ยังไงวายก็ทำงานแน่นอนนะครับถ้ามาแถว2นะครับ ยิ่งเป็นเกมพวกกิเลนพวกที่ช่องเยอะๆนะครับอย่างนี้สวยเลย โอเควายแถว2แถว3ครับข้างหน้าได้หมด โอเคสวยครับ91 บาทครับ 445 บาทครับตอนนี้ ในเบ็ด6 บาทนะครับเหลืออีก37รอบเดี๋ยวผมจะไปเร็วเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับจบไปนะครับ เบ็ด6 บาทนะครับ50รอบ เดี๋ยวผมต่อเลยนะครับเพราะตอนนี้ตังอยู่ที่300นะครับ ไป เดี๋ยวไปเร็วเลยเดี๋ยวไปเร็วเลยผมจะเล่นสไตล์นี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเงินจะหมดหรือจนกว่าจะได้กำไรตามที่ผมต้องการนะครับ ว้าว ไปลูกพ่อโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย มันไม่ใช่สูตรอะไรนะครับทุกคน อย่าคิดว่ามันเป็นสูตรนะมันเป็นการเป็นให้เรียกว่าทริคเล่นดีกว่า ทุกคนจะมีทริคเป็นของตัวเองบางคนชอบปั่นมือก็ปั่นไปนะครับ บางคนชอบ เบ็ดน้อยค่อยๆต่อค่อยๆต่อก็ทำไปนะครับส่วนทริคเล่นของผมจะเป็นประมาณนี้นะครับเอาทุนมาเล่นเลยนะครับ วัดทุนกันเลยนะครับ เพราะยังไงผมมีความรู้สึกว่ายังไงมันก็ต้องแตกอยู่แล้วมันไม่มีหรอก50รอบไม่แตกสักรอบหนึ่งก็เกินไปนะครับอาจจะมีอ่ะแต่ผมก็คงไม่ซวยขนาดนั้นนะครับ
Okay.
ก็ทริคใครทริคมันหรือใครอยากชอบเอาทริคผมไปเล่นอยากลองทริคใหม่ๆก็ลองเอาทริคผมไปเล่นได้นะครับ ไม่ติดไม่มีลิขสิทธิ์จดอะไรอยู่แล้วนะครับก็ไปจัดกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนจะเล่นดูคลิปให้จบก่อนนะ ดูว่ามันจะ work ไหมนะ ก็ลองดูนะครับ ตอนนี้ลดลงมาเหลือ190แล้วนะครับ8 บาท 7นับถอยหลังเลยทุกคน5เฮ้ยเขย่าแล้ว4 3 2 1โอ้โหไปเร็วจัดเลยไม่แตกเลยสักรอบเมื่อกี้ โอเคแตกให้ขึ้น200ดิ จะได้เบ็ด4 บาทเอ้า
เท่านั้น
scatter เข้านะครับใน bet 6 บาทเอาไว้มีลุ้นนะครับมี spin 1คูณ1 spin 2 3 spin 9นะครับคูณ2มา ไม่ได้อย่างนั้นนะครับมาลุ้นกันใน scatter นะครับรอมาตั้งนานนะครับปั่นไปกี่รอบก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยว ทุกคนใครรู้ว่าผมปั่นไปแล้วทั้งหมดกี่รอบนะครับคอมเมนต์ลงข้างล่างด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าปั่นไปกี่รอบแล้วนะครับตอนนี้ คูณ3อะไรก็แตกมาก่อนให้คูณมันเพิ่มนะครับบอกเลยว่าคูณหลัง15ไปเนี่ยคือบันเทิงแน่นอนนะครับ มาโอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ย scatter นี้อาจจะมาเลยก็ได้นะครับโอ้โหโอ้โหรอบ2รอบแรกนะครับจัดจ้านมากนะครับ คูณ13แล้วนะครับตอนนี้โอ้ยคูณ15กูบอกเลยนะครับ ตามความฝันได้แล้วนะครับโอ้โหทุกคน เหลืออีก7รอบนะครับแล้วคูณอยู่ที่15ยังไงก็กำไรแน่นอนนะครับ ดีไม่ดีอาจจะจบที่ scatter นี้อาจจะถึงพันใน scatter นี้เลยก็ได้นะครับ ไม่แน่นะครับ มา ไปแล้วกู5รอบสุดท้ายนะครับคูณ15นะครับ spin บวกเพิ่มมา1นะครับมากลับมาเป็น5รอบเหมือนเดิมนะครับ ไปแตกมาคูณเพิ่มไป17นะครับ มีอีกไหมโอ้ยคูณเพิ่มไป19นะครับแตกมาเหอะบาทหนึ่งก็แตกมาเหอะนะครับตอนนี้แตกบาทหนึ่งกูก็ได้20ละตอนนี้
Okay.
<laughs> บอกเลยนะครับ มีวายแถว2สวยครับ คูณเพิ่มมา21นะครับได้มา136ตอนนี้ได้มา1,077แล้วตามความฝันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค สวยงามตามท้องเหลืองนะครับ <laughs> สวยงามตามท้องเหลืองนะครับ ไปลุยต่ออีก2รอบสุดท้ายนะครับยังไงก็ชิวๆแล้วถึงฝันแล้วนะครับ กว่าจะถึงนะครับโอ้โหปั่นไม่รู้ตั้งกี่รอบนะครับใครที่รู้ว่าผมปั่นกี่รอบก็คอมเมนต์ลงข้างล่างหน่อยแล้วกันนะครับส่วนใครอยากตามเดี๋ยวผมแปะไลน์ ไว้ตรงแถวๆนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมแปะไลน์ทิ้งไว้เลยนะครับเผื่อใครที่อยากเล่นตามผมนะครับส่วนใครที่มีเว็บเล่นอยู่แล้วก็ไปจัดกันเว็บตัวเองเลยก็ได้นะครับ ไม่ติดอยู่แล้วไม่มีข้ออะไรอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับเป็นไปที่เรียบร้อยนะครับทำตามความฝันเป็นที่เรียบร้อยนะครับฝาก 5,000 เฮ้ยฝาก500นะครับฝาก 5,000 อะไรเนี่ยคุยฝาก500นะครับฝากหลักร้อยถอนหลักพันยังเป็นคอนเซปต์เดิมนะครับ วันนี้ก็จบคลิปเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่เล่นอยู่ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับส่วน trick ผมนะครับใครจะเอาไปเล่นก็เอาไปเลยนะครับก็ลองใช้ดูนะครับลองหลายๆ trick ดูอาจจะเป็น trick ที่ใช่อาจจะเป็น trick ที่โดนก็ได้นะครับ trick ตัวเองอาจจะเล่นมานานแล้วเบื่อไม่เคยแตะสักทีก็ลอง trick นี้ดูนะครับ
Okay.
ส่วนใครที่อยากตามเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับในคอมเมนต์แล้วกัน นะครับ ปั่นไปกี่รอบวะเนี่ย ตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์บอกไว้นะครับ เดี๋ยวผมไปแก้ไขในคลิปหน้านะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็มาทำคลิปสำหรับคนทุนน้อยแล้วกันนะครับ ก็ ถือว่าก็ พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วนะครับ ก็ ถ้าชอบกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ฝากกด Subscribe ช่องไว้ด้วย เจอกันทุกคน